ขอต้อนรับเข้าสู่ทับบี้แท็บบี้ไดเนอร์สรับอะไรดีครับ อ๋อโทษที พอดีมันชินน่ะ <laughs> จะบอกว่าไงผมชื่อจูน นี่คาเฟ่ของพ่อแม่ผมเอง บางครั้งผมก็ทำงานที่นี่หลังเลิกเรียน
นี่บริกร มีแมงมุมในซุปค่ะ
โอ้โทษทีครับ ขอตัวก่อน แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะ ซุปแมงมุมเนี่ยจานเด็ดร้านเราเลยนะ ผมจับแมงมุมแล้วก็กินอย่างยินดี อืม อร่อย ไม่ต้องกลัว อันนี้ทำจากแยมส้ม <laughs> ส่วนเธอคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกค้าจริงๆหรอก เธอคือเพื่อนสนิทของผมเอง เธอชื่อพอลลี่ เป็นพนักงานเสิร์ฟเหมือนกันครับ พวกเราชอบหยอกล้อกันตอนที่ไม่มีลูกค้าในร้าน พอลลี่เธอเป็นคนสนุกมากๆ ยกตัวอย่างนะ เธอแต่ง costume ตลกๆมางานวันเกิดผมทุกปีเลย มามะ เดี๋ยวผมแนะนำคนอื่นให้ นี่พ่อกับแม่ผมเอง เจ้าของร้านนี้ คุณและคุณนายหวัง นี่คือบ้านของผมเอง พวกลูกคนกรุงเนี่ยก็จะบอกว่าที่เนี่ยอย่างกับกองขยะเลย แต่ว่ามันเป็นที่โปรดของผมเลยละ เพราะว่าผมรู้จักทุกคนที่นี่ และพวกเราก็คอยช่วยเหลือกันเสมอ อ้าว เฮ้ยจูน ยางนายแบนแล้วนะ มามาเดี๋ยวลุงเปลี่ยนให้ นั่นละ คนที่นี่เป็นมิตรสุดๆเลย ผมเองก็มีความฝัน ผมหลงไหลในอวกาศมาตลอด ผมชอบดูท้องฟ้าที่มีแต่ดาว แล้วก็จินตนาการว่าตัวเองเป็นนักบินอวกาศ ยกตัวอย่างคืนนี้ เพื่อนผมก็ดันลากผมกลับมาโลกซะได้ เธอเดินมาใกล้ๆ แล้วก็นอนลงข้างๆผม จากนั้นก็สะกิด
เฮ้ยจูน กลับโลกได้แล้ว
เฮ้ยพอลลี่ จักรวาลน่ะไร้ขีดจำกัดนะ รู้แล้วอึ้งเลยใช่ไหมะ
ว้าว รู้ไหม บางทีนายก็เหมือนเอเลี่ยนเลยนะ
พวกเราคุยกันสักพักแล้วก็กลับบ้าน วันต่อมาผมตื่นมาอารมณ์ดี เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของผม และผมคาดหวังว่าจะมีคนมากมายมาอวยพรให้กับผม แต่ว่าก็ไม่มีเลย ตอนแรกพ่อแม่ก็เมินใส่ผม และทำเหมือนวันนี้เป็นวันธรรมดา ผมรอตลอดทั้งเช้าให้พวกท่านพูดว่า เฮ้ยสุขสันต์วันเกิดปีที่ สิบหก นะลูก อะไรแบบเนี้ยเฮ้ยช่างปะไร ผมไปโรงเรียนแบบเซ็งๆ ผมเจอเพื่อนหลายคนระหว่างทาง แต่พวกเขาก็ไม่อวยพรเหมือนกัน ขนาดเพื่อนร่วมชั้นยังลืมวันเกิดผมเลย แล้วพอลลี่ก็เดินดีดาเข้ามา ผมรู้ว่าเธอจะไม่ทำให้ผมผิดหวัง
ว้าว ยินดีด้วยนะจูน คะแนนเคมีนายสุดยอดเลย
เอ๊ะ ไงนะ นี่พอลลี่ลืมวันเกิดผมด้วยเหรอ ผมคิดไม่ถึงเลย หลังเลิกเรียน ผมก็ลากตัวเองไปที่ร้านอาหารเหมือนหอยทากอมทุกข์ ทันทีที่ผมเปิดประตูออกมา หูผมก็ดับไปเพราะเสียงตะโกน
เซอร์ไพรส์สุขสันต์วันเกิดจ้ะลูก
เซอร์ไพรส์สุขสันต์วันเกิดนะลูก พ่อแม่เพื่อนบ้านแล้วก็คนอื่นๆมาล้อมผมกันใหญ่แล้วก็อวยพรวันเกิดให้ โอ้โหนี่อำกันเหรอเนี่ย นี่คิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่จะลืมวันเกิดลูกตัวเองได้ลงคอเหรอ จริงไหมผมมองไปรอบๆ แล้วก็ยังเห็นว่าหายไปคนนึง เอ๊ะ แล้วพอลลี่ล่ะ
นี่จ้าเซอร์ไพรส์
เพื่อนผมโดดออกมาจากเค้กก้อนยักษ์แต่งตัวเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ พอลลี่ไม่ลืมที่จะสวม costume จริงๆด้วย <laughs> ทุกคนเข้ามากอดผม และให้ของขวัญเป็นทริปไปค่ายอวกาศตลอดหนึ่งสัปดาห์ ว้าวของขวัญสุดยอดเลย นี่มันต้องแพงหูฉี่แน่ๆเลย
พวกเราทุกคนช่วยกันลงขันนะจ้า เรารู้ว่าลูกรักอวกาศขนาดไหน
ว้าวทุกคนสุดยอดเลย วันถัดมาพ่อกับแม่พาผมไปค่าย มันอยู่ในเมืองใหญ่ไม่ไกลจากบ้านเรา ที่นั่นเสียงดังมาก อย่างกับอยู่บนดาวอื่นเลย ทุกอย่างที่นี่สวยงามไปหมด และโว้วแพงซะด้วย พ่อแม่ผมเจอกับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็กลับบ้าน ส่วนผมก็อยู่ที่ค่ายต่อไป ผมรู้สึกเหมือนเป็นนักบินอวกาศจริง ๆ เลย มีเครื่องจำลองทุกรูปแบบ อุโมงค์ลม รวมถึงหอดูดาวขนาดเล็กอีกด้วย ว้าว พวกเราได้กินอาหารอย่างกับนักบินอวกาศด้วย ดูนี่นะ พอผมเติมน้ำใส่ผงอันนี้ เราก็แตนแตนมื้อเที่ยงเสร็จแล้ว จะว่าไปแล้ว นี่เรียกว่าอาหาร freeze dry ใช้วิทยาศาสตร์นะ ไม่ใช่เวทมนต์ ผมดีใจแบบหลุดโลก ได้เวลาหาเพื่อนใหม่ แล้วสายตาของผมก็ไปหยุดอยู่ที่สาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่ามิรันดา พวกเราคุยถูกคอกัน เธออยากเป็นนักบินอวกาศ แถมรู้เรื่องน่าสนใจอีกเพียบเลย
เฮ้ย ที่ดาวพฤหัสน่ะฝนตกเป็นเพชรด้วยละ เหลือเชื่อเลยเนอะ
ผมแทบจะตกหลุมรักเธอในทันที ผมพร้อมที่จะไปถึงสุดขอบอวกาศเพื่อเธอเลย พวกเราใช้เวลาด้วยกันทั้งวัน ไม่นาน เธอก็แนะนำผมให้รู้จักกับเพื่อนๆ ปรากฏว่าทุกคนเรียนในโรงเรียนเอกชนที่โดดเด่นด้านดาราศาสตร์ ดูเหมือนว่าถ้าผมจบที่นั่น ผมจะเข้าวิทยาลัยการบินที่ผมอ่านเจอบ่อยๆได้ง่ายขึ้น แต่โชคไม่ดีที่ค่าเทอมของที่นั่นแพงเวอร์จริง ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งหนุ่มนิสัยเสียที่ชื่อนิก ปรากฏตัวขึ้นอย่างกับอุกกาบาต และหมอนี่เป็นแฟนเก่ามิรันดา เฮ้ยจูน กลับหมู่บ้านนายซะไป เขาเรียกเมืองเล็กๆ ไม่ใช่หมู่บ้านเจ้างั่ง ต่างกันตรงไหนล่ะ มิรันดาสูงกว่านายตั้งเยอะ เธอต้องการคนมีเงิน คนแบบฉันนี่ไง อ๋อเหรอ แต่นายไม่มีสมองอ่ะ น่าเสียดายนะ พวกเราจ้องกันตาเขม็ง จากนั้นนิกก็คิดอะไรได้ เอางี้ ใครอยู่บนเครื่องหมุนได้นานกว่ากัน จะได้เป็นราชาค่าย เว้นแต่นายจะกลัว ฮะ ชิวๆนะ ผมตอบตกลงแบบไม่ลังเล พวกเราขึ้นเครื่องหมุนแล้วก็เริ่มหมุน ผมอยู่ได้ทั้งวันโดยไม่เวียนหัวเลย แต่นิกผ่านไปแค่นาทีเดียวก็ร้องขอความเมตตา โอ้เฮ้ยหยุดนะ พอแล้วฉันจะอ้วกแล้ว <laughs> รีบหาพุ่มไม้ให้ไวเลย เพื่อนๆต่างนับถือผมในทันที
ว้าว เจ๋งไปเลย
ตลอดสัปดาห์ที่เหลือนั้นสุดยอดเลย ผมกลายเป็นราชาของค่าย แล้วก็สนุกกับทุกวินาทีที่นั่น ผมไม่อยากกลับบ้านเลย เพราะไม่อยากบอกลามิรันดา
เฮ้ยจูน ทำไมไม่มาอยู่ที่เมืองเรา แล้วก็ย้ายมาโรงเรียนเราล่ะ
ก็อยากอยู่นะ แต่ฉันไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะสิ พวกเราแลกเบอร์กัน แล้วเธอก็จุ๊บแก้มผม
จะไม่ลืมนายเลย เจ้าชายอวกาศของฉัน
อ๋อ การประจนภัยจบแล้ว ได้เวลากลับสู่โลก พอลลี่ เธอตั้งคำถามเกี่ยวกับค่ายเพียบเลย
เฮ้ยไง เอเลี่ยนเป็นไงบ้างล่ะ
ไม่รู้ทำไม แต่คุยกับพอลลี่แล้วมันไม่สนุกเหมือนอย่างเคย ผมบอกเพื่อนว่าผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย แล้วก็ขอให้เธอกลับไปก่อน
เอ่อ งั้นหวังว่านายจะหายเร็วๆนะพ่อเอเลี่ยน ไว้เจอกันที่โรงเรียน
เลิกเรียกแบบนั้นสักที เราไม่ใช่เด็กแล้วนะ เธอดูเสียใจนิดหน่อย แล้วก็ไปโดยที่ไม่พูดอะไร ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเหวี่ยงใส่พอลลี่ ผมเปลี่ยนไปเยอะหลังจากกลับมาจากค่าย ตอนนี้ทั้งเพื่อนบ้านก็น่ารำคาญ ผมไม่สนุกกับงานที่ร้านอีกต่อไป ดูเหมือนเมืองเมืองนี้จะเล็กไปสำหรับฝันที่ยิ่งใหญ่ของผม ผมเริ่มคิดเรื่องย้ายเมือง แล้ววันหนึ่งผมก็บอกพ่อแม่เรื่องนี้ คือผมอยากเข้าโรงเรียนเอกชนครับ ผมอยู่กับเพื่อนของพ่อแม่ได้นะครับ แม่ พ่อครับ ผมอยากเข้าวิทยาลัยการบิน แล้วก็เป็นนักบินอวกาศตามความฝันของผม พวกท่านมองหน้ากัน แล้วก็บอกว่าพวกเรามีเงินไม่พอ พอลลี่ได้ยินที่พวกเราคุยกัน แล้วก็โน้มน้าวให้ผมเปลี่ยนใจ
ทำไมต้องย้ายไปเอกชนด้วยล่ะ นายเตรียมสอบอยู่ที่นี่ แล้วก็สอบเข้าวิทยาลัยนั่นได้อยู่แล้วนี่
คือเธอไม่เข้าใจหรอกนะ ผมเดินออกจากร้านปิดประตูเสียงดัง จากนั้นผมก็แชทหามิรันดา แล้วเธอก็ปิ๊งไอเดียสุดแจ่มขึ้นมาได้
นายทำเรื่องขอทุนก็ได้ แค่ต้องทำข้อสอบให้ผ่านเท่านั้นเอง
อ๋อ จริงด้วย ผมทบทวนสักหน่อย แล้วผมก็ทำข้อสอบออนไลน์ได้ในเย็นวันนั้น ที่เหลือก็แค่รอผลสอบ ผมกังวลมากๆ โหเอ้ย เมื่อไหร่จะได้ออกจากเมืองเสงเครงนี่สักที
หลังจากกลับมาแล้วนายแปลกไปนะ
เฮ้ย เธอไม่เข้าใจหรอกนะ ไม่รู้ว่าทำไมพอลลี่ถึงเสียใจ การทำตามความฝันไม่ใช่เรื่องผิดสักหน่อย ผมคอยเช็คเมลอยู่ตลอด แล้ววันหนึ่งผมทำงานที่ร้านและมือถือผมก็อยู่ในล็อกเกอร์ ผมอยากดูว่ามันได้ผลหรือยังในช่วงพัก ผมเห็นพอลลี่กำลังถือมือถือของผมอยู่
อ๋อฮะ
เธอทำอะไรนะ่ะ
อ๋อจูนฉันฉันแค่ดูเวลาเฉยๆนะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าเวลาอะไร เวลาเลิกยุ่งกับฉันไง ผมพูดไปแบบนั้นแล้วก็แย่งมือถือมาจากเธอ พอลลี่วิ่งหนีไป หน้าแดงเป็นมะเขือเทศ ในเย็นวันนั้นผมคุยกับมิรันดา ผมก็ได้คำตอบจากโรงเรียนสักที ผมเปิดดูมือถือด้วยมือที่สั่นทึม ถึงคุณจูนหวัง บลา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  เราขอแสดงความเสียใจที่คุณได้คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ขอรับทุนการศึกษา เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ผมเสียใจมากแทบจะโยนโทรศัพท์ทิ้ง ได้เวลาบอกลาความฝันของผมแล้วเหรอเนี่ย ตลอด สองสาม วันนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองห่วยแตก และก็ไม่อยากออกจากห้องเลย พ่อกับแม่พยายามให้กำลังใจ แต่ผมก็ไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น และผมก็เห็นพอลลี่อยู่นอกหน้าต่าง
นี่เราต้องคุยกันนะ
ฟังนะ ฉันไม่มีอารมณ์ ผมอยากให้เธอกลับไป แต่พอลลี่บอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก จากนั้นเธอก็บอกว่าเธอเห็นอีเมลจากโรงเรียนในมือถือของผม และพวกเขาเสนอทุนให้กับผม แต่แต่ว่าเธอไม่อยากให้ผมไป ก็เลยลบอีเมลนั่นแล้วก็ส่งอีเมลปลอมเอาไว้
คือฉันทนไม่ได้ที่เห็นนายเป็นแบบเนี้ย ฉันขอโทษนะ
โว้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอใจร้ายแบบเนี้ย ผมตวาดใส่เธอ แล้วก็บอกว่าไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธออีก แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ ผมทำได้แล้ว เย้ชัยโย ไม่นานผมก็เก็บของแล้วก็ย้ายเมือง เพื่อนของพ่อแม่ให้ผมอยู่ด้วยสักพัก และแน่นอนว่าผมต้องทำงานพาร์ทไทม์เป็นคนส่งพิซซ่าเพื่อจ่ายค่ากินกับค่าอยู่ให้พวกเขา มิรันดาดีใจมากๆ เมื่อรู้ว่าพวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน แฟนเก่าของเธอก็ยังคงเหม็นขี้หน้าผม และใช้ทุกจังหวะเพื่อหาเรื่องผมให้ได้ เฮ้ยไอ้บ้านนอก แกทั้งเหม็นและดูโง่ชะมัดเลย ผมอยากจะตอบโต้ แต่มิรันดาก็ลากผมออกไป
เฮ้ยจูน นี่เขาพูดถูกนะ ตอนนี้นายอยู่ในเมืองแล้ว ก็ควรจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมบ้างให้มันดูทันสมัยหน่อย
เออ ก็ถ้าจำเป็นนะนะ ผมขอให้พ่อแม่ส่งเงินมาให้แล้วก็ช้อปปิ้ง ผมซื้อมือถือใหม่หลังจากเงินเดือนก้อนแรกออก ในเย็นวันนั้น มิรันดาก็พาผมไปที่คลับสุดเจ๋ง แล้วก็นิทรรศการต่างๆ เพื่อให้ผมทันเทรนด์ ผมชอบชีวิตใหม่นะ แต่โชคไม่ดีที่ผมแทบไม่มีเวลาเรียนเลย ไม่นาน ผมก็รู้ว่าเดทกับสาวสวยอย่างมิรันดามันมีราคาแพงมากเลย เธอชอบเดทแปลกๆ แล้วก็ของขวัญราคาแพง ผมต้องหางานพิเศษเพิ่ม แล้ววันหนึ่งนิกก็เดินกระแทกไหล่ใส่ผม โอ้เฮ้ยต้องการอะไร เฮ้ยไอ้บ้านนอก รู้อะไรไหมฉันจะแย่งมิรันดาคืน และหลังจากนั้นเขาก็ประโคมให้ของขวัญเธอ การแข่งกับไฮโซนิสัยเสียเนี่ยไม่ง่ายเลย เขามีรถสวยๆ อยากซื้ออะไรก็ได้ วันหนึ่งฝนตกหนักมาก มิรันดากับผมเดินออกจากโรงเรียน นิกมาหาเราแล้วก็อาสาไปส่งมิรันดาที่บ้าน มาสิมิรันดา เธอไม่ควรยืนตากฝนนะ โทษนะ แต่ฉันมีร่มอยู่ มิรันดาไม่เป็นไรนะ
อันที่จริงคือฉันไม่อยากให้ผมเสียทรงนะ โทษทีนะจูน
เธอพูดแบบนั้นแล้วก็ขึ้นรถไปเลย นิกรีบเหยียบคันเร่งแล้วก็จงใจขับผ่านแอ่งน้ำเพื่อให้ผมเปียก โอ้ my god ผมรู้แล้วว่าถ้าไม่อยากเสียมิรันดาไป ผมต้องมีรถ ผมโทรหาพ่อแม่ แต่พวกท่านบอกว่าช่วงนี้เงินขาดมือ พวกท่านช่วยไม่ไหว ผมทุบกระปุกออมสิน ขายมือถือ แล้วก็ยืมเงินบางส่วนจากเพื่อนร่วมชั้น แต่มันก็มากพอที่จะซื้อแค่สกูตเตอร์เท่านั้นเอง และผมก็หวังว่ามิรันดาคงจะปลื้ม ผมก็เลยซื้อมันแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ปาร์ตี้ที่เพื่อนใหม่ผมไปกัน เดาสิว่าผมเจออะไร แฟนของผมกำลังเต้นอยู่กับนิก เฮ้ยมิรันดาทำอะไรของเธอ ฉันทำงานแทบตาย แต่เธอกลับไปจีบเจ้าหมอนั่นเนี่ยนะ
โทษทีนะจูน ฉันรู้แล้วว่าฉันสูงกว่านายเยอะ นิกซื้อทริปที่โรมให้กับเรา แล้วเธอจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์ฉันล่ะ
โอ้โห อย่างกะโดนตบกลางสี่แยกแน่ผมอับอายจนออกจากงานปาร์ตี้ที่หนักกว่านั้น คือวันนั้นสกูตเตอร์เสียระหว่างทาง โอ้เยี่ยม ผมขอให้คนผ่านไปมาช่วย เพราะว่าผมไม่มีเงินเรียกรถลาก แต่ทุกคนก็เดินไปมาแบบไม่แยแส ผมรู้แล้วว่าผมเริ่มคิดถึงเมืองเกิดของผม เพื่อนบ้านผู้เป็นมิตร ระหว่างทางที่ผมเอาสกูตเตอร์เข้าอู่ ผมก็ตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้ ผมจะต้องซื้อรถ แล้วก็เอาเท่จนมิรันดาลืมเจ้านิกไปเลย พอปิดเทอมผมก็กลับบ้าน ผมตั้งใจจะทำงานที่ร้านของพ่อแม่เพื่อเก็บเงินเพิ่มอีกสักหน่อย แต่เมื่อผมไปที่ร้านทับบี้แท็บบี้ผมก็เจอป้ายที่หน้าตาไม่คุ้น ปรากฏว่าพ่อกับแม่ผมขายคาเฟ่ เอ๊ะ เฮ้ยไม่เห็นบอกกันเลย ผมกลับบ้านมาก็ยิ่งประหลาดใจ มีครอบครัวใหม่มาอยู่แทน นี่ผมโดนอำเล่นอีกแล้วเหรอ ผมรีบโทรหาพ่อแม่ทันที
โอ้โอ้จูน ไม่เห็นบอกว่าลูกจะกลับบ้าน
แม่บอกว่าพวกท่านเพิ่งย้ายบ้านใหม่ แล้วก็ให้ที่อยู่มา ผมอึ้งเลยตอนเห็นบ้านใหม่ มันเป็นแค่กระต๊อบเล็กๆ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ คือว่าเราต้องบอกความจริงกับลูก พ่อกับแม่บอกว่าพวกท่านขายร้านและก็บ้านเพื่อจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับผม เพราะว่าผมสอบเข้าไม่ผ่านจริงๆ อีเมลปฏิเสธนั่นน่ะของจริง
พวกเราเห็นว่าลูกเสียใจขนาดไหน และตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกทำตามความฝัน เราไปขอให้พอลลี่มาบอกลูกว่าเธอปลอมอีเมล
งั้นแสดงว่าพ่อกับแม่เป็นคนจ่ายค่าเทอมให้กับผมเหรอ ผมนึกว่าผมได้ทุนซะอีก เฮ้ยทำไมโง่แบบนี้ล่ะเรา พ่อกับแม่เสียสละให้ผมตั้งขนาดนี้ แล้วผมทำอะไร แทนที่จะเรียน ผมกลับพยายามเอาใจมิรันดาและก็เพื่อนไฮโซของเธอ ผมรู้แล้วว่าผมต้องแก้ไขทุกอย่าง คือผมขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำลงไป ผมอยากกลับบ้าน และให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม ต่อไปผมไปขอโทษกับคนที่สำคัญกับผมมากๆ ผมไปที่บ้านของพอลลี่
นายจะกลับมาอยู่ในเมืองเสงเครงแบบนี้จริงๆนะเหรอ
ฉันจะกลับมาอยู่ที่เมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลก และผู้คนที่แสนดี และจู่ๆมิรันดาก็โทรมา
เฮ้จูน ฉันมาคิดดูแล้วนะ ฉันไม่ควรสนใจเงินขนาดนั้น นิกมันห่วยแตก ฉันอยากอยู่กับนายนะ
ขอโทษนะ ฉันก็คิดมาเหมือนกัน ฉันรู้แล้วว่าฉันมีคนดีๆอยู่ข้างฉันมาตลอด ฉันแค่ไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง ผมดึงมือพอลลี่มาจับเอาไว้ เธอน่ะงดงามยิ่งกว่าพระจันทร์อีกนะพอลลี่ ทำไมฉันตาบอดแบบนี้นะ
ก็เพราะนายมันเป็นเอเลี่ยนไงล่ะจูน
กว่าครอบครัวของเราจะตั้งตัวได้ก็สักพักเลย ในที่สุดพวกเราก็ได้บ้านและก็ร้านคืนมา ผมยังไม่ลืมความฝันที่จะเป็นนักบินอวกาศ และผมจะเข้าวิทยาลัยการบินให้ได้ แต่ตอนนี้ผมอยากอยู่บ้านกับคนที่ผมรัก เพราะยังไงซะ การมีชีวิตที่แสนดีเนี่ย ผมน่าจะรู้ตัวก่อนที่จะเสียมันไป แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาบอกกันในช่องคอมเมนต์นะครับ